สำนักงานสหกรณ์จังหวัดสตูล ได้จัดทำโครงการเสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงาน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามที่กรมส่งเสริมสหกรณ์กำหนด เพื่อพัฒนาและปรับปรุงสภาพแวดล้อมของสถานที่ทำงานอย่างเหมาะสม ระหว่างสุขภาพและชีวิตคนทำงาน ให้เอื้อต่อการมีสมดุลชีวิตคนทำงานอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ ภายใต้หลักสี่ประการคือ สะอาด ปลอดภัย สิ่งแวดล้อมดี และมีสุขนิสัย
โครงการสร้างสมดุลชีวิตในการทำงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้นครับ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อทำให้ คนทำงานมีความสุขในการทำงานสำหรับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยเราขับเคลื่อน การสร้างความสมดุล ในชีวิตของคนทำงานภายในสำนักงานสหกรณ์จังหวัดสตูลนะครับภายใต้สี่ประการคือความสะอาดมีความปลอดภัยมีสิ่งแวดล้อมที่ดีได้มีการพัฒนาและปรับปรุงสภาพแวดล้อมของสถานที่ทำงานอย่างเหมาะสม ทั้งภายในและภายนอกอาคาร ให้มีความสะอาดมีความปลอดภัยมีสิ่งแวดล้อมที่ดีน่าอยู่และน่าทำงาน และบุคลากรมีชีวิตชีวาด้วยการจัดกิจกรรมการออกกำลังกายและส่งเสริมให้สุขภาพร่างกายของคนในภายในสำนักงาน สหกรณ์จังหวัดมีความแข็งแรง ขอบคุณครับ
เชิญเลยพวกเราพร้อมช่วยกันทำทำหาซอสักหน่อย ทุกคนทุกเวลาช่วยกันมาทำหาซอบ่อยๆ ไม่เคยและไม่จำเป็นเลยจะเก็บไว้ทำไม ช่วยสาสางดีไหม ก็อยากให้รู้เอาไว้
ก่อนนั้นเธอจะทำงานอะไรเธอสาสางตลอด ตอนนี้เธอจะวางวางอะไรคนหาง่ายตลอด สะดวกเข้าที่แล้วจะทำให้สะอาดใช่ไหม ก็ไม่มียากอะไร ทำหาซอได้ไหม
เอาฉันทำห้าสอทำได้ง่ายไม่ยุ่งยาก เริ่มสะสางทำสะดวกอย่าคิดมาก อยากพร้อมใช้สร้างสะดวกเราก็ทราบ เพื่อรักษามาตรฐานคุณภาพ ทุกเวลาทุกที่สร้างวินัยแน่ๆ เราจะอยู่ที่ไหนจะเป็นที่หนึ่งต่อไปแน่ๆ
ช่วยทำมาซอได้ไหม
แค่ทำต่อเนื่องเอาไว้
มาทำหาซ้อมและขอให้รู้ข้อดีที่เราร่วมใจ แต่สร้างวันนี้สะดวกทันทีใจเอ็ดก้าวไกล สะสางวันนี้ จะหา ใด หา ก็เจอ
อยากจะชวนเธอมาทำหาซอทุกวันทุกคนได้ไหม มีเธอมีฉันไม่ว่าเรานั้นจะอยู่ที่ใด แค่ทำหาซอไม่ว่าเมื่อไร ขอเพียงเรา สร้างวินัยกัน ก่อนนั้นเธอจะทำงานอะไรเธอสาสางตลอด
ตอนนี้เธอชัดวางว่าอะไรคุณหาง่ายตลอด
สะดวกเข้าที่และจะทำให้สะอาดใช่ไหม ก็มันไม่ยากอะไร ทำหาซอได้ไหม เอาชวนทำห้าสอทำได้ง่ายไม่ยุ่งยาก เริ่มสะสางทำสะดวกอย่าคิดมาก อยากพร้อมใช้สร้างสะดวกเราก็ทราบ เพื่อรักษามาตรฐานคุณภาพ ทุกเวลาทุกที่สร้างวินัยแน่ๆ เราจะอยู่ที่ไหนจะเป็นที่หนึ่งต่อไปแน่ๆ
จะทำซอได้ไหม
แค่ทำต่อเนื่องเอาไว้
ทำหาซอกัน
ทำหาซอกัน